เขาเหม็นเหม็นอะไรเน่าอ่ะแล้วทีนี้ทางนู้นเขาก็ร้องเขาบอก เหม็นเหมือนซากศพเลยอะไรประมาณ
ก็เลยเข้าไปดูก็เลยเจอร่างเจอกระดูก
ลูกสาวแอบอยู่กับกระดูกของแม่ ที่สำคัญคือการอยู่กับกระดูกแม่ไม่ยอมบอกใครด้วยว่าแม่ตาย จนกระทั่งสุดท้ายญาติญาติสงสัยว่าคุณป้าท่านนี้แกหายไปไหนนานนานคือป้าอาลีอายุหกสิบเก้าปีญาติคนอื่นก็เลยมาตามหาพอมาตามหาปรากฏว่าทางลูกสาวคุณผู้ชมฮะซึ่งคาดว่าเธอเนี่ยสติไม่ค่อยดีด้วยลูกสาวเนี่ยชื่อว่าปทุมไม่ยอมให้ขึ้นชั้นสอง หลังจากที่ญาติเขาขึ้นมาชั้นสองแล้วเจอกระดูกจับกระดูกของคุณยายมาเรียงเนี่ยคุณผู้ชมฮะครบหมดเลยนะฮะทั้งกะโหลกแขนขาลำตัว
ได้กลิ่นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นว่าเป็นหมาตายอะไรเงี้ย
อืม เจอหมาตายด้วย
ก็นึกใช่ใช่ก็นึกว่าเออหมาตาย
อ๋อ อันนี้
คือตอนนั้นหลอนจริงนะเพราะเราไม่คาดคิดว่าเราโอ้โหแบบตั้งสามสี่ปีแบบ
อืม
แต่เราไม่เคยได้กลิ่นเพราะอยู่ฝั่งนี้ลมมันไม่มานะ
ขึ้นไปดูแต่ว่าเจ้าตัวไม่ได้อยู่
อืม
ใช่จ้ะก็เลยเข้าไปดูก็เลย
อืม อืม
ได้เจอ
อ๋อ
เจอร่างเจอกระดูก
เออ
เขาก็เขาก็เดินมาดูว่าเออได้กลิ่นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นว่าเป็นหมาตายอะไรเงี้ย
อืม เจอหมาตายด้วย
ก็นึกใช่ใช่ก็นึกว่าเออหมาตาย
อ๋อ อันนี้นานยังที่เจอหมาตาย
เขาก็ตอนที่ได้กลิ่น ก็เขาเหมือนกับสติไม่เต็มร้อยเหมือน
อืม ๆ
เหมือนคนปกติ
ยังไงถ้าเกิดเขาอยู่แล้วมันจะยังไง
ก็คือเขากลัวเขาจะอาละวาดไม่ให้เข้าไปอะจ้ะ
อืม อืม คือเขา เขา ที่ผ่านมาเนี่ย เขาหวง
หวงหวงบริเวณอาณาเขตบริเวณบ้านเขาจ้ะ
เออ
เคยเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งเคยเห็นครั้งหนึ่งคือเขาเปิดประตูมาให้ให้แมวออกมา
อืมประตูอันเนี้ย
อะไรเงี้ย ใช่ค่ะประตูด้านหลัง
นานหรือยังที่เห็นครั้งเนี้ย ตัวเขาอะ
ไม่เห็นตัวเขาเห็นแต่แมวออกมา
อ๋อ เปิดให้แมวออกมา
ใช่
อืม
เขาเขาไม่มีอาการเลยเขาพูดเขาพูดดีอ่ะถามเขาเขาก็ตอบโต้ได้จ้ะ
อืม อืม อืม
เขาไม่ได้อาละวาดอะไร
อืม
ถ้าไม่ไปยุ่งอะไรกับเขาเขาคงไม่ทำเกลี้ยกล่อมให้แกไปก็จะได้รักษาอะไรประมาณเนี้ยพูดอ่าจ้ะ
อืม อืม อืม
ก็ไม่มีใครจะทำร้ายนะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
พวกพี่เพื่อนพวกน้องเขาก็แบบจะเอาไปรักษา
อืม
จ้ะ
ก็มองงี้กูดูอยู่เนี่ยเมื่อกี้ไอ้เด็กบ้านมึงบ้านกูทำไมเขาก็ถามงี้เราก็บอกว่าอ้าวใครไปคนไหนไปกูจะรู้มึงไหมเขาก็จะพูดอย่างนี้เราบอกพูดดีๆสิถามดีๆเราบอกเงี้ย
อา อา
เขาก็เขาก็บอกว่าไปก็เลยถามหลานว่าวิ่งไปบ้านเขาทำไมหลานบอกไม่ได้วิ่งไปหนูไปหลังบ้านเราเอาดาบไปซ่อนคือเขาห่วงบ้านเขามากอ่ะคือแบบ
อืม อืม
บริเวณ หลังบ้านเราก็ไปไม่ได้ไม่ใช่แค่เราหลังอื่นก็ไปไม่ได้
อืม เห็นว่า
เขาเหม็นเหม็นอะไรเน่าอ่ะแล้วทีนี้ทางนู้นเขาก็ร้องเขาบอก เหม็นเหมือนซากศพเลยอะไรประมาณนี้เขาก็ตอนเย็นอ่ะเขาจะอ้วกกัน
อืม
ทางนู้นเขาก็ร้องทุกวันเขาก็อ้วกกันเขาบอกเหม็นอะไรวะทีนี้ทีนี้เขาก็จะไม่ออกจากบ้าน
อืม อันนี้คือช่วงปีแรก
ใช่คือเรามารู้ก็ตรงที่ว่าเนี่ยกองปราบเขามาเสร็จแล้วเขามาถามว่าแม่เขาหายไปสามสิบปีน้องชายเขาแจ้งความไว้
อืม อืม อืม
ก็เลยสงสัยว่าน่าจะอยู่บนนี้
อืม
เสียงฟาดตึมตึมพี่ก็ว่าน่าจะใช่แล้วพอแป๊บหนึ่งบ้านข้างก็วิ่งมาบอกว่า เขาทุบบ้านแล้วเขาแล้วเสียงคนร้องบอกอยู่ที่นี่จริงๆด้วยเขาก็ร้องกันอย่างเงี้ย
อื
เหลือแต่โครงกระดูกเขาบอกว่าอย่างเงี้ยแต่พี่ไม่ได้ลงไปดูนะแต่คือแบบ
ม
คือตอนนั้นหลอนจริงนะเพราะเราไม่คาดคิดว่าเราโอ้โหแบบตั้งสามสี่ปีแบบ
อืม อืม
แต่เราไม่เคยได้กลิ่นเพราะอยู่ฝั่งนี้ลมมันไม่มานะ
อืม ๆ